สวัสดีครับพบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับก็คลิปนี้พามาอัปเดตหน้างานลูกค้านะครับที่เราได้เคยทำไว้นะครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะครับจากคลิปที่แล้วที่กำลังขุดบ่อดินมาถมตรงนี้นะครับตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดู งานนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็คือมีบ่อลูกนี้นะครับที่เราขุดไว้นะครับความลึกของบ่อเนี่ยนะครับชั้นแรกเนี่ยอยู่ที่1.50 เมตรนะครับชั้นที่2ลึกอีก1.50 เมตรนะครับแต่ว่ามันจะมีเป็นบางจุดเนี่ยที่ลึกไม่ได้นะครับเนื่องด้วยตรงเนี้ยมันติดภูเขานะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยด้านข้างเนี่ยเป็นภูเขาทำให้ดินข้างล่างเนี่ยนะครับพอลึกไปมากๆเนี่ยจะเจอหินนะครับก็เลยอาจจะทำเป็นบางจุดนะครับที่ลึกได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวภาพรวมบ่อลูกนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าจะปูผ้าใบนะครับปูผ้าใบเพื่อที่จะให้มันเก็บน้ำได้อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าดินมันออกเป็นดินทรายนะครับแล้วก็พื้นที่ของลูกค้าเนี่ยโจทย์ของเขาก็คือเขาอยากให้โคกเนี่ยอยู่ใกล้กับบ่อเพื่อที่อนาคตเขาอาจจะทำระเบียงนะครับตรงนี้เราก็เลยเซตไว้นะครับอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับทำให้ลูกค้าสามารถที่จะทำระเบียงยื่นลงไปในน้ำตรงนี้ได้สบายๆนะครับแล้วก็เขาอยากให้บ้านเนี่ยอยู่ใกล้กับบ่อน้ำนะครับได้ดูเป็นธรรมชาตินะครับส่วนลูกค้าเนี่ยนะครับเขาไปเจาะบาดาลมาแล้วนะครับเจาะบาดาลแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเขาก็เปิดปั๊มน้ำแล้วก็ให้น้ำเติมบ่อได้เลยนะครับแต่ว่าระหว่างนี้ก็คือรอให้ทีมงานปูผ้าใบเนี่ยเข้ามาปูให้เรียบร้อยก่อนนะครับตรงกลางนะครับเราก็ทำเป็นเกาะเอาไว้แบบนี้นะครับสามารถที่จะปลูกต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าก็อาจจะตกแต่งทำสนามหญ้าทำเป็นเกาะตรงนั้นได้นะครับส่วนบริเวณตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่โคกนะครับมีพื้นที่ขนาดประมาณเกือบ2งานนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ700กว่าตารางเมตรใหญ่มากนะครับถมแล้วดูสูงขึ้นมาเลยนะครับพอมันสูงอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เรามองเห็นวิวนะครับรอบๆได้แบบสบายนะครับเห็นได้ทั่วนะครับ360องศานะครับด้านหลังก็เป็นวิวภูเขาแบบนี้นะครับก็สวยมากนะครับช่วงที่เป็นหน้าฝนแบบนี้นะครับมันจะเขียวนะครับหญ้ามันจะเขียวต้นไม้มันจะเขียวภูเขามันจะดูไม่โล้นนะครับมันก็จะดูสวยนะครับแล้วเราก็ไล่มาแบบนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยก็น่าจะปูหญ้าจัดสวน นะครับแนว slope เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับลูกค้านะครับมีการลงต้นไม้ไว้แล้วนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับก็เก็บต้นไม้ของลูกค้าไว้เป็นบางจุดนะครับแล้วก็เว้นโค้งเว้า หลบต้นไม้ที่เขาได้ปลูกเอาไว้นะครับ ส่วนบริเวณทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นทางลงนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะปูหญ้านะครับ จัดสวนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทำ slope ไว้ให้แบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นชานพักนะครับเผื่อจะทำสนามหญ้าตรงนี้แล้วก็ slope ไป ส่วนบริเวณว่างตรงนั้นที่เราเห็นเป็นที่ว่างๆตรงนั้นทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำเป็นพื้นที่สำหรับจอดรถนะครับ ขับรถเข้ามาจากประตูด้านหน้านะครับ ขับเข้ามาแล้วก็จอดรถตรงนี้นะครับ จอดรถตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ปลูกบ้านนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ มีการล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดประมาณ 2 ไร่นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่มีพื้นที่แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ เรามีหน้างานอยู่หลายจังหวัดนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ทาง Facebook Page โชคเหลืองวิไลแมคโคร คลิปหน้าผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่ออย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.